เพิ่นมาบอกเทิงล่างเทิงบนถือเทิงล่างถือเทิงบนบอกเทิงล่างเทิงบนถืออยู่ว่าสั่นงวดอันต่องวดไปเลยตะกี้นั่นน่ะ
โอ้
โอ้ ครับ
อืมจนจนฮอดมื้อเลขสิออกป่าจนเขาหนีไปอยู่ในป่าแล้วคนมาถาม
โอ้โฮ
<chuckles> จนได้ไปลี้เนาะ
ครับ
แม่นอีหลีตะกี้นั่นเออแต่เขาไปหนีในป่าจากอายคนหน้าเว้าไปนั่น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ออกงวดต่องวดงวดต่องวดจุดเสนียวกลางบนล่างบนนั่งเที่ยเฮาบ่มั่นใจนะเพิ่นบอกแล้ว เฮาเอามานอนนำยังมายืนอยู่หัวหัวนอนเฮาว่าอันไหเดียวคือบ่เสือคือคือคือมาเอามานอนนำอีกเขาว่านะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีป้ารอนค่ะ
จ้า
เป็นหยังคือจ่มเสียดายเสียดายป้า
อืม โอ้ยหกศูนย์ตัวเดียวบ่ซื้อบ่กลับบ่ซื้อนี่แล้วเออ
<chuckles>
อืม
โอ้ได้มาแต่ไสค่ะ คือได้มาคักแน่แท้จ้ะ
อันอันพออันไปขอเอาอยู่บอนเคยขอนั่นน่ะเอาถูกไปหกดอกเอาไปหกดอกจูดจังไดก็บ่ติดม่อนน่ะติดสองดอก
อืม
มันก็เป็นหกไม่หกแล้วแต่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งก็เป็นศูนย์อืมแต่ว่างวดนี้งวดนี้เนี่ยบ่ได้ไปเอาแต่ว่าฝัน
อ๋ออันนี้ ค่ะ
อืม
อันป้าเลขธูปนี่เป็นเลขธูปเลขแม่นบ่จ้ะ
เออถูกบ่บ่ถูกธรรมดา
อ๋อ
อืมมันม้วนลงเป็นเลขหกบัดนี้มันก็ม้วนลงเป็นเลขศูนย์
โอ้
แต่แต่แต่ว่างวดนี้หันบ่ทันได้ไปเอาแต่ว่าหันฝันน่ะ
ค่ะ
อันเป็นฝันเอา
ฝันว่าจั่งใดจ้ะ
ฝันว่าโอ้ยเออฝันได้นี่ฝันว่าโอ้ยช่วยได้นอคนว่าเฮ็ดดินเฮ็ดหัวอยู่บัดให้ก็บ่เอามันว่าเออ
โอ้ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่าเอาสิให้อีกงวดนี้เด้อสิให้บ่บ่ต้องขอหรอกมันว่าจังซี่ในฝันนี่นี่อืมมันก็เลยว่าไปว่าไปมันว่า
ค่ะ
ยายจำไว้เด้อมันว่าโอ้ยเว้าคนจริงดู
ค่ะ
สี่แปดศูนย์มันว่า
โอ
โอ้
้
สี่แปดศูนย์
มันว่าได้นี่โอ้ยคนจริงดูคันเว้ามายังมาอืมจังมาก็อดอยู่เฮาก็เว้านี่ล่ะบ่มันเว้าไผฟังคือกันบ่ต้องไปเอาดอกคันไปคันใดเดียวก็เฮ็ดดินเฮ็ดหัวอยู่บ่เอามันว่าจังซี่
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ก็ที่จริงก็แม่นความมานี่ดิเฮ็ดดินเฮ็ดหัวมาคือคืองวด
ค่ะ
มันก็เท่าไหร่ชุดหนึงก็ได้แปดศูนย์มันก็ออกแปดหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมชุดหนึงก็ได้อันเก้าศูนย์มันก็ออกศูนย์เก้าแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ชุดนี้ได้หกศูนย์ตัวเดียวบ่ซื้อก็ยังว่า เออโทรไปบอกให้เขาฟังเขาก็บ่ซื้อคือกันผู้เขาอันได้ยินนั่น
จ้ะ
เขาก็ว่าเฮาบ่เคยถือจักเทื่อเขาว่าน่ะ มายายป้าก็เลยจมอยู่นอนนอนก็จมนั่งก็จมว่าโอ้ยจะเป็นสวยเนาะ เลขก็เลขตัวเดียวกลับก็สิบ่ว่าสิกลับหัวมันซ้ำบ่ซั่นในความคิดนั่น
ค่ะ จ้ะเทิงป้าบ่บ่ค่อยมีเงินพร้อมเนาะ
โอ้ยสมมุติ บ่มีเงินอึดเงินซื้ออึดเงินหลายก็ก็เลยบ่บ่บ่ว่าบ่มีดวงมีหยังก็เลยอยากบ่อยากว่าน่ะ
ค่ะ
ก็เลยคิดไปคิดมามายังกลางคืนโดดฝันสาบา อืมคันให้มาแล้วเพราะว่าเฮ็ดดินเฮ็ดหัวอยู่บ่เอาจักเที่ยว่าซั่น
อืมครับ
เอาบานนี้บ่ต้องไปเอาเด้อเพิ่นว่า
ใครใครมาบอกครับป้า
สิบอกโลดเพิ่นว่า สี่แปดศูนย์เพิ่นว่าซื้อเอาโลดเพิ่นว่า
อ๋อครับ
เออ
อันขออนุญาตถามครับป้า
เออ
ใครใครใครเป็นคนมาบอกป้าครับ
นี่ล่ะอันเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นอยู่นี่ล่ะเจ้าที่เจ้าทางมอนเคยอยู่เคยเศร้านี่ล่ะมอนเคยเพิ่นเคยได้
ครับ
คือสมัยแต่หลายปีผ่านมานั่น มันก็สิอยู่เกี่ยวกับดวงบ่จักล่ะ เพิ่นมาบอกเทิงล่างเทิงบนถือเทิงล่างถือเทิงบนบอกเทิงล่างเทิงบนถืออยู่ว่าซั่นงวดอันก็งวดไปเลยตะกี้นั่นน่ะ
โอ้
โอ้ครับ
อืมจนจนฮอดมื้อเลขสิออกป่าจนเขาหนี้ไปอยู่ในป่าแล้วคนมาถาม
โอ้โหครับ
จนได้ไปลี้เนาะค่ะ
แม่นี่ดีตะกี้นั่นเออแต่เขาไปดีในป่าจากอายคนหน้าเว้าไปนั่น
ค่ะ
ออกงวดต้องงวดงวดต้องงวดอยู่เสนียวกลางบนล่างบนนั่งที่เฮาบ่มั่นใจนะเพิ่นบอกแล้ว เฮาเอามานอนนำยังมายืนอยู่หัวบ่นอนเฮาว่าอันให้แล้วคือบ่เชื่อ คือคือคือมาเอามานอนนำอีกเขาว่านะ
ค่ะ
เออ ก็ออกล่างออกบนอีหลีได้ตะกี้นั่นให้นั่นแต่ว่าก็ ป้าไปเอาก็มักอยากแม่นอยู่ดอกแม่นบ่แม่นก็ขึ้นลงตัวตัวหนึงนี่นะ
ค่ะ
เออแต่ว่าหากบ่ซื้อจักเทื่อ คันซื้อก็บ่กลับจังซั่นน่ะนั่นเทื่อมันก็ออกตัวกลับน่ะ
ค่ะ
งวดนี้ดีหกศูนย์ตัวเดียวเออโว้ยเป็นเทิงได้เก้าก็ได้ได้หกก็ได้โอ้ยยังว่า
เสียดายเนาะค่ะป้า
พันบ่ซื้ออืม โอ้ยโศกบ่มีอีหลีทวนมันเป็นน้ำโศกซ่อมเบิ่ง
ค่ะ
อ่า แต่บางวันนี้เพิ่นว่าบ่ต้องไปเอาเด้อเพิ่นว่าเอามาก็เฮ็ดดินเฮ็ดหัวเพิ่นว่า
โอ้ครับ
ค่ะ เพิ่นเลยนำมาบอก
กูบอกโลดบาทนี่เพิ่นว่า แปดสี่แปดศูนย์เพิ่นว่า อ่า
วันนี้เราสิขึ้นสิลงบ่ค่ะป้า
ป้าคือซื้อที่บ่เคยขึ้นเคยลงจักเที่ยจังว่าป้าเป็นซ้ำแปดศูนย์สุดก่อนก็ออกแปดหนึ่งนั่นนี่อืม ยังว่าซ้ำอันนี้ล่ะหกศูนย์ก็บ่บ่ว่าสิอยากกลับนี่แม่นว่าไปซื้อก็บ่กลับนะ อ่า มันก็นั่นเทื่อมันก็จะขึ้นตัวหนึงลงตัวหนึงสิติแนวมันอยู่น้ำดวงเฮา
อ๋อครับ
นั่นเทื่อก็ตรงเป๊ะโดดจังสิติ อืม โอ้ยยังว่าน้องเลยสิได้ดีว่า
ครับ
สิไปเฮ็ดจังไดจังสิพออีกจังว่าว่าแม่นในแม่งวดนี่จังว่าว่า
ครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นเคยมาบอกเป็นตัวจั่งซี้บ่ค่ะป้าในฝัน
บ่เคยตัวมีแต่บอกแบบตัวเลยยามเข้าฝันกับเป็นตัวไปเลยบ่ต้องไปเปะ
ค่ะแล้วก็
อืม
ส่วนมากสิมาตรงๆบ่ค่ะหรือว่าขึ้นลงนำ
เออตรงๆไปเลยเออกันเท่าที่ผ่านมานั่น
บ่แน่ ค่ะ
อ่ากันเผาที่ผ่านมาแต่หลายปีมานั่นโอ้ยเว้าแล้วมาเป็นตะคนดุขึ้นหยังนี่ก็บอกตรงๆไปเลยเขาเจ้าถือนำเบิดบ้านเบิดเมืองก็ตะกี้นั่น
ค่ะ
อืมเดี๋ยวนี้มันก็สิเกี่ยวกับดวงเฮาเนี่ยก็เป็นไปเนาะเออ
ค่ะมันเป็นช่วงพร้อมเนาะช่วงนี้ดวงดีบ่ดีจั่งซี้เนาะค่ะ
เป็นช่วงเออ ตะกี้โอ้ยถือเป็นถือแล้วอืมถือถือข้างข้างบนแล้วยังบ่แล้วยังว่าข้างล่างนำเป็นที่ตะกี้นั่น
อืม
บอกเทิงล่างเทิงบนแน่สมัยตะกี้ไปไปนั่งรุ่นเลขเนาะสมัยตะกี้เอาถึงตอนมันถือในปีมันถือนั่นรุ่นข้างข้างล่างแล้วถือแล้วก็รุ่นข้างบนเขาว่าออกอีหลีเอามาข้อป่าว่ามาสิบาทป่าว่า
<chuckles> ครับ
ตะกี้นั่นเออ
ครับ
ตอนนั้นได้บอกความซื่อตะกี้นั่น
ค่ะ
ครับ
อ่าแต่ว่าเพิ่นก็อยากให้แม่นอยู่คือคู่มือนี่ตั้งเทื่อเพิ่นก็คือจังจังไรล่ะเพิ่นสิเป็นเลาะบอกนะ
ครับ
คันผู้ใดโชคดีนะระแวกกันนี่เพิ่นก็อยากไปเข้าฝันผู้นั้นผู้นี้ตั้งเทื่อเขาก็ถืออ่าแต่ส่วนมากสิอยู่น้ำป่านี่น่ะเพราะว่าป่าเป็นต้นเลี้ยงไปเลี้ยงผีเลี้ยงเจ้าที่เจ้าภาพนั่นเป็นป่าเป็นผู้เอาไปนะน้ำโมนี่เขาเจ้าบ่ได้เลี้ยงบอกอืม
ค่ะ แต่ว่าก็สิว่าให้ป้าล่ะป้าบ่ซื้อเพิ่นก็เลยไปบอกผู้อื่นบ่จักเนาะ
เออ เออ
<chuckles>
เป็นจังสั้นหวะอยู่นี่นั่นโอ้ยคนดุกตะนองคันเว้ามางวดก่อนโอ้ยสิได้หลายงวดผ่านมาโอ้ยหาบ่พอดอกป่าว่าป้าก็เออนอนบ่หลับเป็นนอนบ่หลับลุกขึ้นไปได้ธูปไปครบดอกธูปแดงๆเฮานี่ล่ะบ่แม่นธูปเลข
อืม ตัวเดียวหนึ่งเนาะ
เอาไปจุดเออเอาไปเสี่ยงดวงเบิ่งว่าหน้าเอาไปแล้วมันจุดบ่ติดเฮ็ดจังได๋ก็บ่ติดติดแค่สองอัน
แล้วก็เป็นติดแล้วก็มันก็สิไหม้เนาะแล้วก็ย่อยเป็นเลขแม่นบ่ค่ะ
ไม่แล้วมันก็เป็นม้วนเขามันเป็นเลขหกจังซี่ตัวนึงก็ม้วนเขาเป็นเลขศูนย์ไปเลยบ่มีแววเลยโอ้ยป้าว่า
แบบบ่ต้องนั่ง
ก็สิก็โทรหาน้องอยู่มันมันก็จะสิแม่นเจ้าก็คือสิแม่นสายบ่อันนั้นคือการบ่ว่า
ขอ ค่ะ ค่ะ
เอาบัดนี้ก็เลยเออมันบ่มีโศกหรอกเฮาเลยว่า
โอ้เสียดาย
ก็เลยหยุด
คันผู้เพิ่นมีทุนแหน่นี่ก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่
อืม โอ้ยน้อน้องเอ้ยก็ซ้ำออกเก้าศูนย์ชุดนั่นล่ะ
ค่ะเพิ่น ค่ะ
ป้าก็บ่กลับไปซื้อเลขซื้อตัวเดียวคือเก้าศูนย์บ่กลับเขาว่ากลับแน่
<chuckles>
ยายบ่ยายว่ามันออกตัวเดียวได้ป่ะเขาก็กลับเอาเดี๋ยวผู้เขาขายนั่น
ค่ะ ค่ะเพิ่นก็ได้ซ้ำเนาะ
อืม เขาก็ได้เป็นร้อย
โอ้โฮ
<laughs> ป้าบ่มีสูอืมเป็นแนวนั้นน่ะ
เสียดาย ค่ะเดี๋ยวเราบอก เอฟ ซี ก็ได้เนาะ
เออ
<chuckles>
เออซ้ำสืบซ้ำชุดชุดก่อนเพิ่นบอกแปดศูนย์ก็ออกแปดหนึ่งนั่นเดี๋ยวโอ้ยยังว่าแต่มันมันเป็นจังไดล่ะยังว่าสู้มันก็บ่ไกลจักมิดเด็กเอื้อมบ่ถึงซื่อๆ
ตอนนั้น ตอนนั้นเพิ่นก็มาบอกเป็นโตบ่
แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาเพิ่นมามันเข้าฝันเพิ่นว่านี่ป้าสิลองมึงอยู่ยังว่าเพิ่นว่าบ่ต้องไปเอาเด้องวดนี้เอามาก็มาเล่นซื่อๆบ่บ่เสียเพิ่นว่าเอามาก็เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวซื่อๆเพิ่นว่า บอกมึงไปโลดเพิ่นว่ากูสิบอกมึงไปโลดสี่แปดศูนย์ตัวเดียวเพิ่นว่าอ่า
โอ้ครับ
โอ้ป้าว่ามึงคือบอกบอกกูไปแท้บอกแต่มื้อเลขออกแล้ว
โอ้ครับ
อันบ่เว้าให้ไผฟังยังว่ามึงก็เว้านี่ล่ะ
ครับ
อ่า โอ้
ดีตัวนี้งวดนี้โทรติดเนาะคันซั้น
ล่ะ
อืม
เอฟ ซี ก็สิบ่ได้อีกเนาะค่ะ
เออ เออ โอ้ย ลองเบิ่งน้อหน่อย
ค่ะ
ครับ
เออ
เลขหางเดียวหนึ่งเนาะป้า
เออ ฮะ
เลขหางเดียวหนึ่งเลขตัวเดียวหนึ่ง
เออลองเบิ่งอ่าตอนนั้นเดี๋ยวโอ้ยงวดก่อนก็หกศูนย์ตัวเดียวกันยังว่าโอ้ย
ค่ะ จังว่าโอ๊ยคันผู้เพิ่นมีทุนหลายๆเพิ่นก็สิได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ยก็ไหลเนี่ยเนาะเพิ่นสิซื้อกลับเอาแม่นบ่ล่ะซื้อมันมันเลขตัวเดียวได้เก้ากับหกเนาะ
โอ้ยเสียดาย ค่ะ แม่นค่ะ เพิ่นกลับพร้อมเลขหกศูนย์ศูนย์หกพู้นเด้เพิ่นคันผู้เพิ่นมีทุน
อืม โอ้ ยังว่าเว้ากันอยู่คือเขาเล่นเป็นเขาก็สิเอาซึ่งหลังซึ่งบนแน่นอนนี่ว่ากันดอก
ค่ะ โอ้เสียดาย
อ๋อโตเขาคันเด่นเด่นเด็กคันผู้ผู้เจ้าของนี่เด่นเด็กเขาดื้อเด้
ค่ะ
คันไหนเขาหกศูนย์นี่ก็สิใส่แต่หกศูนย์อย่างเดียวศูนย์หกสิบ่กลับสั่งหน้าสุดกบางหันนั้น
อืม ค่ะ
ถ้าแม่นได้ซื้อหั่น
ก็เทิงเรางบน้อยนำเนาะป้า
ไป อ๋องบน้อยวันนี้ก็เทิงเงินก็บ่มีสิลงหน้าขึ้นไปขึ้นมาป้าก็ว่าเออป้าบ่มีโชคแท้เออ อันกูก็โทรไปหาหมู่หมู่ก็บ่รับคือกันว่าสิเว้าให้หมู่ฟัง บัดนี้มันเป็นกูบ่มีโชคบ่เลยว่าก็เลยเศร้าไปเลย
อืม เป็นนำ
เศร้าไปเลยบัดปลายมาซ้ำหนึ่ง มันเราว่าหกศูนย์โว้ยมาห้องขึ้น
<chuckles>
<laughs> อ่า
โอ้ยเหลือใจ
โอ้ยวันนี้จะเป็นนอว่ะ แต่บางวันนี่ฝันแล้วฝันแต่มื้อเลขออกว่า ฝันจำบ่ลืมจักเตียนี่
เพิ่นน่ะบอกเป็นโตคักโพดเนาะป้า
จำไว้เด้อ โอ้มึงไปเอาแล้วมึงมามาเล่นเฮ็ดเด่นเฮ็ดหัวเพิ่นว่าบัดนี้กูบ่ได้
ค่ะ
บ่ต้องไปเอาหรอกกูสิบอกโลดบาดนี้เพิ่นว่า
โอ้
กูสิบอกมึงโลดมึงบ่ต้องเอาหรอกบาดนี้เอามาก็เฮ็ดเด่นเฮ็ดหัวเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
อืม สี่แปดศูนย์มันว่าอ้าวว่ะ
อืม
เออ
อืม
มันก็อยู่ในใจนี่แหละยันนี่อืม
ค่ะ
เออ นี่ละนี่ละแนวนี่ละ
ค่ะ
เออ
ก็ขอบคุณป้ารอนหลายๆเนาะค่ะเนาะ
เออเออเออลองเบิ่ง
นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางของป้าหล่อนนะครับผมประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมเนาะ ป้าแกก็ฝันว่ามีเจ้าที่มาบอกเป็นตัวเลยนะครับผมสี่แปดศูนย์เนาะงวดก่อนเนี่ยคุณป้าหล่อนก็ได้ไปขอมาได้ตัวเดียวโดดๆเลยนะครับผมหกศูนย์นะครับเสียดายเสียดายนะครับผมคุณป้าไม่ได้ซื้อนะครับผมแต่ว่าก็ไปบอกคนอื่นอยู่นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางล่าสุดที่คุณป้าฝันนะครับผมฝันทับงวดเลยนะครับผมก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ